สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูครับ ก้อยปลาต้มปลาอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับวัตถุดิบครับ มีผักกินกับน้ำครับมื้อนี้ครับมีหลายอย่างครับผัก อันนี้ก็เป็นปลาครับปลาไว้ต้มครับก้อยครับ เฮ็ดเมนูก้อยสุกต้มปลาครับเพื่อนๆทุกคนครับลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่น้ำต้มครับเอาไว้ลวกปลาของเราครับ ตามด้วยเกลือครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับ เฮ็ดเมนูก้อยปลาต้มปลามาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับเด้อมื้อนี้ครับ นี่เป็นเครื่องปรุงครับมีข้าวคั่ว พริกผงแล้วก็ผงชูรสเกลือครับเครื่องปรุงก็มีส่ำนี้แหละครับ แล้วก็มีมะนาวครับ นี่ครับน้ำที่เราต้มก็เดือดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับ
คักเนาะ
น้ำนี่ผมสิเอาไว้ลวก เนื้อปลาที่เราฟักครับนี่ครับ ลวกให้มันสุกครับ เฮ็ดก้อยปลาสุกครับ ก้อยปลาดิบถามว่าแซ่บบ่ครับแซ่บแต่ว่า โดยส่วนตัวของผมก็บ่มักปานใดครับเพราะว่ามัน มีพยาธินำครับ นี่ครับลวกแล้วเราก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับสุกแล้วครับ เนื้อขาวมากเลยครับเป็น ปลาตะเพียนหางแดงกับปลากามังครับ นี่ครับอันนี้เฮ็ดน้ำต้มครับเอาไว้ต้มซดน้ำร้อนๆอากาศหนาวๆเย็นๆจั่งซี้ต้องเจอ ต้มปลาร้อนๆครับเพื่อนๆทุกคนครับ ใส่พริกแกงเข้าไปครับมะขามเปียก น้ำกำลังเดือดเลยครับ แค่ต้มใส่เครื่องแค่นี้ก็ยังหอมเลยครับ นี่ครับ เนื้อปลาที่เราลวกแล้วแล้วก็บิดน้ำออกครับให้มันแห้ง ก็ประมาณนี้ครับ เนื้อปลาครับสุกแล้วครับเนื้อปลาแล้วก็ นี่ครับ แยกออกมาให้เป็นชิ้นๆครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เนื้อปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นก็มาต้มปลาต่อครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ครับ นี่ครับ ต้มปลาตัวหนึ่งกับหัวปลาครับเอาไว้ซดน้ำกินกับ ก้อยปลาครับ ซดน้ำร้อนๆจะได้โล่งโล่งคอครับ นี่ครับต้มปลาครับ ต้มปลาก็เป็นปลาก้างครับ นี่ครับสุกแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับ จากนั้นก็เอาต้นหอมใส่ครับ มื้อนี้ผมมีใบกะเพราใส่นำครับ ให้มันหอมครับ ต้นหอมใบกะเพราครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับต้มปลา ต้มปลาของผมก็เรียบร้อยแล้วครับ ชิมรสชาติได้ความเปรี้ยวเผ็ดได้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับใส่ต้นหอมเข้าไปครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ บอกเลยครับว่ายังหอมครับต้มปลาครับ จากนั้นมาเฮ็ดลาบปลาครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาเฮ็ดก้อยปลากินกันครับนี่ครับ ก่อนอื่นก็ใส่ผงใส่เกลือครับ เอาเกลือแล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ ก้อยปลาลาบปลานี่ต้องมีมะนาวครับเพื่อนๆทุกคนครับ มีมดแดงก็ได้ครับ มีมดแดงนี่ยิ่งดีเลยครับ นี่ครับ ใส่เกลือกับมะนาวแล้วก็โคเลให้เข้ากันครับ นี่ครับ เนื้อยังขาวเลยครับเพื่อนๆทุกคนครับ เป็นปลากะมังกับปลาตะเพียนหางแดงครับ นี่ครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ครับ ก้อยปลาแบบสุกครับเพื่อนๆทุกคนครับ มาปรุงกันเลยครับ ใส่พริกผงครับ ใส่ไผ่มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ พริกผงแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับข้าวคั่วครับยังหอมเลยครับ มื้อนี้บ่มีโอทีครับ
อืม รู้เรื่องบ่บัดนี้
แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผงชูรสก็สิลงไปหลายอยู่ครับ เพราะว่ารูใหญ่ครับ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ครับโคเลให้เข้ากันครับ มื้อนี้บ่มีโอทีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก็เลยออกมาจัดเมนูก้อยปลาต้มปลาครับ นี่ครับ ชิมรสชาติได้ก็ใส่ต้นหอมครับเพื่อนๆทุกคนครับ ใส่ต้นหอมแล้วแล้วก็โคเลให้เข้ากันครับ โอทีบ่มีก็เลยมาจัดเมนูลาบปลาต้มปลา พอได้เฮ็ดคลิปมาลงมาส่งพี่มากเพิ่นครับ เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ สูตรเมนูก้อยปลาต้มปลาครับ นี่ครับก้อยปลาต้มปลาก็เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆทุกคนครับ เอาสูตรเมนูก้อยปลาลาบปลาต้มปลามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ก้อยปลาต้มปลาก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ